วันนี้ก็เป็น session ที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญพอๆกันกับ technical เลย และเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะให้ความสำคัญน้อยกว่า technical ด้วยซ้ำนะครับ แต่จริงๆผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆ เดี๋ยวพอเรารู้ว่าเราเรียน technical เสร็จแล้วครับ เราอาจจะให้ความสำคัญกับ session นี้มากกว่า technical ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า technical อ่ะเราจะรู้เลยครับว่า technical มันเป็นแค่ part หนึ่ง part เล็กๆ แต่อันเนี้ยมันคือ part ที่มันใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่ง part เนี้ยมันเป็น part ที่ไม่ใช่แค่เอาไปปรับใช้กับการเทรดครับ แต่มันเอาไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตตลอดทั้งชีวิตเราเลยก็ได้ part นี้ก็คือผมจะยกตัวอย่างให้มันเป็น part ของเป็น part คลินิกเทรดเดอร์แล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งอยากจะมาเจาะลึกนะครับ เจาะประเด็นในส่วนของปัญหาที่เจอกับการเทรดทุกด้านทุกมุมนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ขอมีการเทรดเข้ามาร่วมด้วยแล้วกันเนาะนะครับ จะได้เป็นเคสกรณีศึกษาให้กับพี่ๆหลายๆคน ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งแล้วกันของทุกๆคนนะครับ ที่จะก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะครับ ความกลัวที่นี่คืออะไรครับ ความกลัวที่จะยอมรับนะครับ ยอมรับตัวเองนะครับ และเอาปัญหามาคุยกัน และมาแก้ปัญหาร่วมกัน มีคนไหนอยากจะเริ่มนะครับได้เลยครับปรึกษาได้เลยครับเต็มที่เลยเราพื้นที่ครับผม
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ก้อยนะคะ
ครับพี่ก้อยครับ
ค่ะขอปรึกษานิดนึงอะค่ะคือว่า
ได้ครับ
พี่จะมีปัญหาตรงที่ว่าเราอะวางแผนไว้แล้วเนาะว่าจะเข้าเทรดตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างว่าวันเนี้ยก็รอโซนรอเทรด
อืม
BTC รอโซนโอ้ยสวยงามคิดว่าไปถึงตรงเนี้ยฉันจะเทรดละอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็กดเข้านะ SL อะไรก็ตามแผนทุกอย่าง
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยพี่จะมีปัญหาเดิมๆก็คือแบบพอเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยระหว่างที่กราฟมันสวิงอยู่อ่ะพี่จะไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะโค้ชก็คือแบบเอ๊ะหรือว่ามันจะไม่เอาโซนนี้วะหรือว่าจะข้างบนหรือจะยังไงหรือว่ามันจะไม่ลงอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็แบบถอนไม่ออกอืมพอถอนไม้เอ๊ะมันก็ลงนี่หว่าลงจริงละมั้งอ่ะเข้าใหม่
อืม
<laughs> พอเข้าใหม่ก็เอ๊ะมันขึ้นไปข้างบนว่ะก็ถอนออกเงี้ย เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกคือแบบจนสุดท้ายอ่ะไม่มั่นใจถอนละถอนละดูในไลน์เพื่อนๆก็เอ๊ะน่าจะขึ้นเล่นโซนบน
อือฮึ อืมๆ
<laughs> อ่ะออกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ลงแล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยทีแรกก่อนที่จะถอนไม้พี่ก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่เสียใจคิดว่าออกตรงเนี้ยไม่เสียตังค์จะไม่เสียใจออกอะไรเงี้ยแต่พอมันกราฟมันลงจริงๆอ่ะก็แอบหงุดหงิดตัวเองว่าแม่งทำไมออกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ เก็ตแล้ว อืมอืม อืม
ก็เลยแบบ อยากได้แนวคิดของโค้ชหรือของเพื่อนๆหรืออะไรก็ได้ที่แบบเราจะต้องปรับ mindset ยังไงดีทั้งๆที่ก็คิดว่าเออ
อืม
SL ตรงเนี้ยเสียเท่านี้ไม่เป็นไรยอมเสีย
อืม
อะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆมันเหมือนกับเออไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนั้น
โอเคครับเมื่อกี้พี่ก้อยบอกตัวเองไปแล้วนะครับเมื่อกี้ คำตอบที่พี่ก้อยบอกผม
<chuckles>
ที่ถามมาผมอะเมื่อกี้ตอบจบไปแล้วนะแบบคำสุดท้ายอะไม่มั่นใจตัวเอง
ไม่มั่นใจเนาะ ใช่อยากรู้ว่าแบบ เออต้องปรับยังไงดีเนาะอะไรเงี้ย
โอเค ครับผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่ก้อยคนเดียวครับหลายๆคนก็เป็นผมถามความรู้สึกนิดนึงแล้วกันทำไมพี่ก้อยถึงยกไม้ออกครับเพราะอะไรครับ อยากจะให้พี่ก้อยลองย้อนเข้าไปในเหตุการณ์นั้นหน่อยครับในวินาทีที่พี่ก้อยยกไม้ออกครับทำไมถึงยกไม้ออกครับ
ค่ะ อืม มันพุ่งขึ้นไป
ทั้ง
แต่มันก็ไม่ได้เกิน
ทั้งที่มันก็เป็นแผนที่เราวางนะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งที่เราก็วางแผนไว้ว่าไม่เป็นไรตรงนี้มันคือโซนตรงเนี้ยมันก็พุ่งได้อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ย
อ่า อืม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 
มันแพ้ใจตัวเองนะอืม
อืมแพ้ใจตัวเอง
ด้วย ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จนั่นแหละเราก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเราคิดผิดวะหรือมันจะไป 25,000 26,000อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออืม โอเคเมื่อกี้ผมได้ยินคำว่าหรือว่าเป็นเพราะเราไม่ประสบความสำเร็จทำไมพี่ก้อยถึงคิดว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ
แล้วพอจะมีวิธีไหนบ้างครับที่ทำให้พี่ก้อยประสบความสำเร็จนะครับ
ยังไม่รู้เลยตอนนี้พี่ก็คือฝึกอะค่ะตอนนี้พี่ฝึกแล้วก็ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ลงเงินอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พี่
อืม
backtest อะ โอเคนะ
อืม
win rate มันก็ยังพอได้นะคะมันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
แต่พอลงเงินแล้วปุ๊บเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจพี่นั่นแหละพี่ก็คือแบบหรือว่าตรงนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืม
อันทั้งที่แบบมันก็สวยมากเลยนะวันเนี้ยอืมเสียดายอยู่
ครับ อืมโอเคโอเคพี่ก้อยคิดว่าพี่ก้อยฝึกมากพอหรือยังครับ
อืม ก็ยังค่ะพี่ก็คิดว่าพี่ยังฝึกมากไม่มากพอ
อืม ฝึกยังไม่มากพออือฮึโอเคครับฉะนั้นโอเคงั้นผมขอเสริมให้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับพี่ก้อยอาจจะลองยังไม่ต้องลงออร์เดอร์ใหญ่ยังไม่ต้องลงออร์เดอร์ใหญ่เพราะเมื่อกี้พี่ก้อยบอกว่าพี่ก้อยลงออร์เดอร์ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ลองเปลี่ยนครับยังไม่ต้องลงออร์เดอร์ใหญ่ครับลองเอาออร์เดอร์เล็กๆก่อนนี่แหละ ฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีความมั่นใจแล้วลองค่อยๆขยับขยายเงินทุนดูครับเช่นสมมุติว่าตอนเนี้ยเทรดพอร์ต100เหรียญอยู่ ลองฝึกจาก100เหรียญเนี่ยไปสักระยะหนึ่งก่อน พอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราน่าจะเริ่มได้มากขึ้นอะ ลองเพิ่มไปสัก1,000เหรียญแล้วกันแล้วลองจาก1,000เหรียญดูก่อนเฮ้ย1,000เหรียญโอเคแล้วนี่ ลองขยับเป็นสัก5,000เหรียญดูครับถ้าสมมุติเราเทรดพอร์ต5,000เหรียญแล้วไปได้อีกไหม อะเฮ้ยโอเคกับ5,000เหรียญแล้วลองขยับไป10,000เหรียญครับและลองขยับไป100,000เหรียญครับลองขยับไปเรื่อยๆครับอันนั้นคือณปัจจุบันอยู่นะครับว่าณปัจจุบันตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ก้อยอาจจะ มีความอันนี้ผมแบบขอ recap ไวๆเลยก็คือแบบอาจจะยังหนึ่งแล้วนะครับความเชื่อมั่นอย่างตัวเองยังไม่ค่อยมีใช่ไหมครับเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะฝึกฝนชั่วโมงบินน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆเรายังไม่พร้อมกับเงินใหญ่นะลองเงินเล็กๆก่อนไหมฝึกจนกว่าจะพร้อมแล้วค่อยลงเงินใหญ่
อ๋อ อืม อืม
ลองใช้วิธีนี้ดูครับ
ก็เดี๋ยวพี่จะพยายามต่อค่ะโค้ช
ครับผมสู้ๆครับผมมาถูกทางแล้วครับพี่ก้อย
ค่ะ ค่ะ
ลองใช้เงินน้อยดูก่อน
อืมพี่ก็พี่คิดว่ามันเป็นที่จิตใจพี่เองแหละพี่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะอืมอย่างคือพี่อะไม่เคารพแผนตัวเองด้วยแหละเพราะว่าพี่ก็แบบพยายามย้ำกับตัวเองอยู่นะอย่างเมื่อเช้าพี่ก็บอกว่าเอ้ยไม่อะฉันจะถอนไม้ฉันจะต้องเคารพในสิ่งที่ฉันแบบวางแผนไว้อะไรเงี้ย
อืม
SL ก็รู้อยู่แล้วว่าเสียเท่านี้ช่างมันช่างมันอะไรเงี้ยแต่แบบมันมีเสี้ยววินาทีนั้นอะไม่รู้อะไรโดนใจไปกดปิดชึบเอ้าเอ้าเฮ้ย
อืม
เมื่อกี้ก็พูดกับตัวเองอยู่ว่าจะไม่ปิดไปปิดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชนะใจตัวเอง
โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่จะฝึกใหม่ค่ะ
งั้นพี่ก้อยลองอีกอันแต่ผมเสริมให้วิธีหนึ่งแล้วกันพี่ก้อยเอาแผนแล้วก็เขียนกฎของตัวเองครับแปะวางไว้ใกล้ๆคอมพิวเตอร์เราครับข้างๆเมาส์ก็ได้ครับอ่ะลองวิธีนี้ดูก่อน <laughs> เอาไว้เตือนสติตัวเอง
อืม ใช่ใช่ใช่ น่าจะอย่างนั้นจะได้เตือนสติจะได้เห็นนะ เออ
ได้ครับอาจจะเป็น
ใช่
Post-it แปะไว้ข้างๆคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ
อืมใช่ค่ะได้ละเอออันนี้น่าจะโอเค <laughs> จะได้เห็นว่า
เพราะบางครั้งเราอาจจะลืมบางครั้งเราอาจจะแบบใจเราไวไปครับไวกว่า
เออใจไว้พอปิดปุ๊บแล้วพี่แบบเอ้าปิดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใจไปไวไปนิดนึงอาจจะไม่ได้คิด หรืออาจจะนิ้วอาจจะไวกว่าใจก็ได้ครับ <laughs>
เออต้องฝึกให้มาก
นิ้วอาจจะไวกว่า
นะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะโค้ชค่ะเดี๋ยวรอฟังปัญหาคนอื่นๆนะจ้ะ
ครับยินดีครับ ครับผมได้ครับมาเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับเคสของพี่ก้อยถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะ
ค่ะ
แต่อาจจะแบบไม่กล้าถามผมก็ไม่รู้นะว่าเหตุผลที่ไม่กล้าถามเพราะอะไรนะครับก็ขอขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยครับที่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับกล้าถามกล้ายอมรับว่าตัวเองเป็นแบบเนี้ยและฉันอยากจะหาวิธีการจัดการตรงเนี้ยนะครับและผมเชื่อว่านะครับคนที่กล้าถามอ่ะคนที่กล้าที่จะมาสู้กับอุปสรรคตัวเองอ่ะหรือว่าสู้กับจิตใจของตัวเองอ่ะ คนคนนั้นนะครับคือพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจริงๆครับเขาอยากที่จะหาวิธีการอยากที่จะประสบความสำเร็จจริงๆเขาถึงหาวิธีการครับ
ขอเสริมจากพี่ก้อยได้ไหมครับโค้ช
ค่ะ
ครับพี่การ์ดได้เลยครับได้เลย
พอดี เคยเป็นแบบพี่ก้อยครับเหมือนตอนแรกๆที่เข้ามาครับ ก็ของผมจัดการโดยการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองครับอันดับแรกอันดับสองคือผมจะปิดแชทช่วงที่เราเล่นครับเราจะไม่นั่นบางทีผมเข้าใจอารมณ์พี่ก้อยครับเพราะผมเป็นหลายรอบมากบางทีเรามั่นใจแผนของเรา แต่บางทีเรามาเจอคนที่แบบประสบความสำเร็จหรือคนที่เก่งกว่ามาเล่นแล้วมาแชร์แผนทำให้เรา bias แผนของเราเองครับแล้วเราก็เลยโยกไม้ออกอันนี้เป็นบ่อยแต่พอเราโยกไม้ออกมันกลับไปถูกทางเหมือนที่เราคิดนะครับ
อืมอืมอืม
อันเนี้ย ผมแก้ด้วยการผมไม่อ่านแชทเลยทำตามแผนที่เรามั่นใจว่าเราทำตามทฤษฎีแล้ว100%ครับถ้ามัน SL จริงๆเราค่อยกลับไปทบทวนหรือปรึกษาพี่ๆโค้ชทีหลังว่าที่เรามันผิดหาข้อผิดพลาดของเราเองทีหลังว่าเอ้ยมันติด SL มันไม่เป็นไปตามแผนเราเพราะอะไรอันนั้นคือวิธีแก้ของผมที่แชร์ดีกว่าครับ
อืม
คือไม่ยกไม้เลยถ้าเราคิดว่าเราทำตามแผนแล้ว100%ครับแล้วพอมัน bias ยกไม้เรามันจะหงุดหงิดมากเลย
โอเควิธีนี้ของพี่การ์ดดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสภาวะของเราอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องรู้สถานะตัวเองครับว่าเรากำลังฝึกฝนอยู่ เรายังเขาเรียกว่าจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอแสดงว่าเราอาจจะแบบเปิดไลน์มันเป็นกระตุ้นสิ่งเร้าทำให้เรามีความลังเล
อ๋ออีกคำพูดหนึ่งที่อยากจะแชร์คือไม่มีคนไหน win rate 100%ไม่ว่าจะคนเก่งหรือไม่เก่งโอกาสมันมีโอกาสทุกสภาวะที่จะผิดทางได้เสมอครับก็เลยอยากให้เราเชื่อมั่นแต่ในตัวเองมากๆแค่นั้นเองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่กัสมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ